สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะฮะโอ้ยวันนี้ครับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับ ของป่า หรือมันสิมีจากได้ต่อหัวเสือนะครับ ไปมกกินนะครับสิมีหรือบ่ถ้ามีซื้อนะครับถ้าบ่มีแล้วไปนะครับ นี่ตลาดบ้านหนองสังครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศกันนะครับเนาะพี่น้องเพิ่นก็เริ่มทยอยกันมาเลยตลาดปูนนะครับปะลงโปงเปงจวดเออ
บ่าวเต๋อบ่าวเต๋อ
ได้ได
หมอลำก็มาครับนี่วันนี้มากับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับมาเลาะตลาด ไปหาต่อหัวเสือไปกินเฮา
โอเค
ครับหมอลำก็มีได้วันนี้ฮะ
มีศิลปินนำเนาะโอ้เท่ขนาดนี้
แม่มีหมอลำมาแสดงโชว์วันนี้เพิ่นมาลำคอเข่า
อืมผมว่า
ครับ
วัดอุณหภูมิซะก่อนนะโอ้ปกติครับสามสิบหกครับพี่น้องครับ นี่คือทางเข้านะครับ ตลาดบ้านหนองสังนะครับแนวอยู่แนวกินครบหมดทุกรูปแบบ แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือเรื่องอาหารป่านะครับ อาหารแบบพื้นบ้านของเขานะครับ
ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าตอนแรกคิดว่าทุกอย่างสิจบ
อืมพี่น้อง แนวอยู่แนวกินเขาเพียบลูกชิ้นนะครับพวกชิ้นแห้งพวกอย่างมีครบหมดเลย
ในเมื่ออายมาพบ
นะครับนี่ร้านขายเนื้อนี่
ความสัวที่เจ้าได้ทำ
อืม ผมยอมเนื้อสดเลือกเอาเลย
เพื่อเจ้าเป็นฟืนเป็นไฟ
ต้นเป็นต้นเลยครับเนื้อสดนี่
เป็นอย่างจังพาเขามา
เป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้องเลยโอ้ผักขนาด
เฮ็ดจังใดมีคิดก็จางบ่คิดว่าสิถือเจ้าของ
อืมนี่อาหารทะเลครับ อาหารทะเลนะครับ อยู่ไกลทะเลเราก็มีของทะเลกินนะครับ
จำ
เนี่ยได้กินเยอะว่าก็ได้
เจ้ามายันคำ สนอ
ปิ้งหมูครับนี่นี่
เอาประตู
ปลาทูครับ โอ้หอยยังไงนี่พี่น้อง
ไปทั้งสองใจบ่เห็น
เบิ่งหน่อยกันเลย หอยหอยยังหอยหวานบ่
คำอ่อนแอ
หอยเดือบ่ อืมหอยเดือครับพี่น้อง หอยหอม อือหือเจอแล้วครับ เจอแล้วนะครับ ที่บ้านหนองสัง หอยหอม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้พี่น้องเอ้ยคักๆนะครับ บรรยากาศตลาดยังคึกคักคือเก่าครับ แม่ค้าแม่ขาย ใส่แนวปิดหูดังไว้เบิดครับ อืมหน้าตาสิคือคือกันเบิดนะครับเพราะว่าใส่แนวปิดหูดังเข้าไปแล้วก็คือกันเบิดเพราะว่าสิใครสิเป็นยังไงสีขาวสีดำสีจ้อยนะครับ อันนี้ไก่บ้านครับ อันนี้ไก่บ้าน เพิ่นขายตัวกันละประมาณร้อยสี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาทก็แล้วแต่ขนาดอ่าที่เราอยากได้นะครับน้อยใหญ่เลือกได้นะครับ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาช่วงนี้ตะไคร้ก็ขายดีเด้อครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดพวกผักพืชต่างๆนะครับที่เป็นสมุนไพรเออเพิ่นเอามาขายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งอาหารป่ามื้อนี้มันสิมีอาหารป่าหยังให้เราเบิ่งแหน่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันมีหรือบ่ผมบ่พูดเนาะได้หยังบ่บ่ภูมิได้หยังบ่ภูมิ
นี่บ่าวเต๋อซื้อหอยมากินครับนี่
หอย
เคยกินมาเจ้าหอยนี่ฮะ
หอยหอม
นี่เขาเรียกว่าหอยหอมนี่กินโคตรหอมเลยครับนี่
อืม
เอาไปต้มหรือว่าลวกจ้ำเจียวนี่
เออขนาดใส่แมสยังหอมเนาะ
ครับ
อือหือครับพี่น้องครับ
ที่บาทครับพี่น้อง
ได้หอย
หอย
มาหาต่อครับแต่ว่าได้หอยครับพี่น้อง
หาซื้อต่อได้หอยหอมมากินครับ
ฮะ อืมหาซื้อหาซื้อต่อป่าหาซื้อต่อหัวเสือแต่ว่าได้หอยครับพี่น้อง
ไม่ยังครับอันนี้หน่อไม้ไผ่ป่าเนาะหน่อไม้ไผ่ป่า
ใส่ปลาหน่อไม้ไผ่ป่าอันนี้บ่
ครับแม่นแล้วครับ
มันเป็นยังมันเป็นยังไงจะห้องมันหน่อไม้ไผ่ป่าก็คือไปหาอยู่ในป่าบ่
แม่ค้าครับ
อ๋อมีหนามบ่
แม่ค้าครับ เอามาดินฟ้าให้ผมเลยครับนี่จักซาวบาทครับ
อ๋อใส่ใส่เบิ่งดูฮะนี่บ่าวภูมินี่
ครับ
หน่อไม้ไผ่ป่า
หน่อไม้ไผ่ป่ามันเกิดตามป่าถ้าในหมู่บ้านนี่มันสิบ่เกิด
อืม โอ้
เขาเลยเอิ้นว่าหน่อไม้ไผ่ป่า
บ่
ครับ
อันนี้บ่เน็กไทเหรอเน็กเน็กไท
เอาสองอันเอาเลยครับหมากลิ้นฟ้า
โอ้เอี่ยนไหมคือคักแท้นี่บ่าวภูมิ
ครับผม โอ้พ่อที่ยังไม่กินนี่ครับหน่อไม้เนาะหน่อไม้ไล่เนาะ
อือหืออันนี้ผักอันผักผงชูรส
ขอบคุณครับ
ลวกกินกับแจ่วครับผักอันนี้เป็นลวกกินแซ่บโอ้เป็นหยังคือมาถึงหัวปีแท้นี่จิหล่อครับพี่น้องอันนี้จิหล่อจิหล่อบ่าวภูมินี่จิหล่อนี่
กิโล
เออ
กิโล
แมงจิหล่อ
โอ้มีเรื่องครับกิโล
นี่แมงจิหล่อนี่
เมื่อไรว่าแมงกิโลครับเอาอย่างเงี้ย
โอ้ยังเหลือถุงเดียวได้ยังเหลือถุงเดียวได้
ฮะ
ยังเหลือถุงเดียว
แมงกิโลอันนี้เลี้ยงมาบอกครับหรือว่าขุดมานี่จักบ้าครับนี่เอาครับเอาเอาเอา
อ่าเห็นบ่
นี่เอามือทอดกินนี่แมงกิโล
ได้การ ปลาเอี้ยนปลาเอี้ยนปลาไหลถุงเท่าไหร่ครับนี่ถุงละร้อยบ่โอ้โอ้มันตัวใหญ่นี่นี่เนาะน่าสนใจได้นี่
เอาเขาเอิ้นแมงกิโล
อืมต้มส้มเนาะ บ่าวภูมิไปต้มส้มไปไหนเฮา นี่ ปลาไหลนี่
ผมอยากกินกล้วยเดี๋ยวนี้ฮะ
ก้อยปลาไหลเนาะ
คุณจะบ้าครับนี่ เจ้าเคยกินเป็นหมดเหรอ
โยมก็ให้ ให้ครัวเฮาเลยเฮ็ดให้
ได้เลยพี่น้องนี่
อืม
เดี๋ยวผมซื้อปลาไหลไปก้อยซุปเบาเตอร์กิน
เออเฮ็ดซูเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดซาซิมิเนาะ
เอาถุงหนึ่งครับเอาถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่ง
เอาให้ไปเลือกตัวใหญ่ๆให้แน่
เอาตัวมันใหญ่เลยครับ
เลือกตัวใหญ่ๆให้แน่นะแม่เด้อ
น้องเห็นตัวนี้ครับ
โอ้โห โอ้กบเขียดก็มี พี่น้องเอ้ย เขียดเพิ่นนี่ตบลาบอยู่ แต่วันซ่อนเนาะแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาโอ้ยดีใจเด้ได้มาตลาดพี่น้องเอ้ย กบเขียดนี่
กบนาจ้า
กบนาด้วยนะนี่
จ้า
กบนาครับพี่น้องครับสุดยอดเลยนี่หน่อไม้หน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ
หน่อไม้ไหลจ้า
อันนี้หน่อไม้ไร่บ่นี่ฮะโอ้พี่น้องหน่อไม้ไร่ได้นี่
จ้าถุงละยี่สิบจ้า
ถุงเท่าไหร่ครับนี่ขายนี่
ยี่สิบจ้าซาวบาทจ้า
ถุงละยี่สิบบาท เศร้ากับขายเนาะ
ห้าสิบจ้าซาวบาทกับห้าสิบจ้า
อืมเศร้ากับขายอยู่เพิ่นว่า เออเพิ่นใจดีอยู่ฮะ กบหน้าเด้กบหน้าเด้
กบดา
เออ นี่ไข่ ห้างห้าง
ครับไข่ห่างห่างไข่ห่างห่างหอมหอมมาปิ้ง
อืมแต่ว่าบ่แม่นแบบลูกเนาะนี่เนาะ
ครับแบบรู้ก่อนเบิดแล้ว
แบบลูกก็เบิดแหละถ้ามีอยู่แม่นบ่
ครับ มี
โอ้มีคือกันเนาะ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับ นี่ผักขะแยงพี่น้อง
ผักขะแยงนาจ้ะ
ผักขะแยงหน้าได้อันนี้ได้อืม เป็นไดครับ นานๆทีสิได้เห็นเนาะครับเนาะ ผักขะแยงหน้าหอมครับนี่ ดมเบิ่งนี่หอมขนาดนี่
เนี่ยบ่าวเตอนี่ครับ
ผักขะแยง อืม
ผักขะแยง
เปา ผักขะแยงหน้า หอมทะลุเข้ามาในผ้าเลยเออ สุดยอด แมงจีรีดอีก
จิ้งหรีดจ้า
จิ้งหรีดอันนี้ ขั่วเรียบร้อยหอมแซ่บนัว อู้ผัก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  นี่ผักเพิ่นเนี่ยเป็นตะออนซ่อนบ่ล่ะพี่น้องบักทั่ว
โคละซาวกำละห้าจ้า
บักพริกนี่ คันบ่เผ็ดเนี่ยเอามาคืนครับเพิ่นบอกนะแวะมาซื้ออยู่ร้านนี้เพิ่นให้ซิมฟรีครับผม
จ้าแถมด้วย
อืมแถมมีต่างหากผักกระแยงผักกระแยง
จ้าสยงนาค่ะ
โอ้ยผักขนาด
ผักหอมกำละห้าผักแพรวก็ห้าบาท
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นพากันซื้อผักยำๆยำๆเฉพาะสุขภาพดีเนาะเขากินผักขนาดเนาะ
จ้า
แต่ละคนนะว่าผู้เพิ่นกินผักนะ
ครับ
สุขภาพเพิ่นเลยดีอืม ไข่มดแดงอันนี้เนาะ
จ้าไข่มดแดง
ลักษณะนี้เขาเรียกว่าไข่มดแดง
จ้า
ซึ่งเป็นไข่มดแดงที่ไม่ใหญ่มาก
อืมมัน
เขาเรียกว่าไข่ฮามบ่
เออ
อ๋อเออ
ไข่ไม่ตรงไข่ไม่ตรง
ไข่ไม่ตรงเขาเรียกว่าไข่ฮามนะครับ
จ้า เพราะนั้นอันนี้เอาไปสิดเบ็ด
โอ้
เอาไป
เอ้าจะไปสิทธิ์ยังไงทำไมมันน้อยแท้
น้อยก็บีบใส่เบ็ดเลยปอดลงน้ำปลาก็แหบกินแหบกิน
โอ้ ย
จ้าจ้ายายนี่ทำเป็น
เออนั่น
ขึ้นเลย
นั่นเห็นไหมครับพี่น้องครับ แค่หย่อนลงน้ำปลามันก็แหบกินเรียบร้อยแล้วนะฮะเฮ้เฮ้เฮ้
โอ้
อืม
ยน้องแม่นแล้วแม่นแล้ว
อืม ม่วนขนาดพี่น้องเอ๋ยมาตลาดครับพี่น้องครับ อืมคนซื้อปลานี่ ปลาคอหน้าครับอืม อืมปลาคอหน้าผักหญ้าปลาจี้โอ้ครบหมดเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศตลาดบ้านหนองสังครับ มีห้องพากันมาเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินอาหารอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ บ่าวเต๋อ พาพาพี่น้องมาเลาะแบบนี้นะครับเฮ็ดให้คิดฮอดบ้านคิดฮอดซ่อง คนที่ยังอยู่กรุงเทพนะครับอ้าวอดใจรอจังหน่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นครับนะครับสถานการณ์ก็จะค่อยคลี่คลายไปแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ อดเอาอดเอาเด้อ นี่ขั้นขายลูกชิ้นครับอันนี้ ปิ้งลูกชิ้นปิ้งครับอันนี้โอ้ลูกชิ้นเราไปจะแพงขนาดไหน ปลดไปแลดอยู่พี่น้องเอ้ยระวังมันกลึดเข้าคอเด้อนี่นะมันน้อย <laughs> เออเอาผักหลายนะครับ นี่ผัก ครบเบิดทุกอย่างครับพี่น้อง มีครบเครื่องแนวอยู่แนวกินเนาะ พี่น้องมักอย่างก็เลือกเอาเด้อครับเด้อ ตลาดบ้านหนองสังครับ เพิ่นก็เปิดอยู่ตลอดนะครับแม่ค้าแม่ขายทุกคนก็ ใส่แมสกันทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะ นะครับนี่ขนมครับนี่คือขนมหวาน นี่ขนมครับมีมีมุมขนม ในตลาดบ้านหนองสังของเราพี่น้องมาบ่ผิดหวังครับมีครบทุกอย่าง นะครับข้าวปุ้นก็มีนะครับข้างหน้าข้าวปุ้นนะครับ อ่าข้าวปุ้นพร้อมกับน้ำมันพร้อมนะครับ อืมเครื่องปรุงอาหารเนาะ ครบเลย พี่น้องกบใหญ่ครับอันนี้เมื่อกี้เราเห็นกบน้อย อันนี้กบใหญ่ นี่กบใหญ่ครับอันนี้ เห็นไหมครับกบใหญ่ครับอันนี้กบนาครับพี่น้อง อืมผักครบ น่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปครับข้างหลังนะ เวลามาตลาดหนองสังเนี่ยครบเลยเด้ มีครบเบิดนะครับ นี่ขนม ขนม
ขนมหวาน
ข้าวเปียก ของกินสำเร็จรูปอันนี้เพิ่นปรุงไว้
มีลาบไก่ลาบหมูจ้าหมกกบจ้า
ลาบไก่ลาบหมู
มีหมกกบ
หมกกบก็มี
อ่อมนกก็มี
อันนี้บ่หมกกบ
อันนี้ลาบไก่แต่อันนี้หมกกบจ้ะ
โอ้ในหมกนี่บ่
จ้ะ
ในหมกนี่เป็นหมกกบครับพี่น้องคือว่าไงวะฉันมาร้านนี้นี่อาหารอีสานที่ครบหมดเลย
อาหารไทย
นี่นะครับอาหารไทยอาหารอีสานนี่ที่เลี้ยงไปนี่สัตว์ล่าไปห้องพูดเลย
จ้ะอันนี้แจ่วแมงแคง
อืม มีหัวเจียวแมงแคงอีกพี่น้องเลย
ใส่เห็ดเฟือง
แมงแคงหยังมัน
แมงแคงแมงแคงไล่น้อยๆน่ะนะจ้ะ
สีดำๆครับวะ
จ้ะ
โอ้
ใส่ใส่เห็ดเฟือง
ใส่เห็ดเฟือง อืมได้การครับพี่น้องครับ ตลาดบ้านหนองสังสลับครับพี่น้อง โอ้ได้การขนาด แนวอยู่แนวกินครบเบิดเด้บอกผมไหม
ยังบ่เตอนี่ครับร้านยังอันนี้มียังกันเลยฮะ
นี่ต้มถั่วดำ
ของหวานอ่ะนะ
โอ้
นี่นี่นี่เจียวแมงแคงนี่ภูมิ
เอ๊ะ
เจียวแมงแคงเลย
เจ้าไหม
เอาบ่
เอาแล้วนี่ของหอมนี่ครับแม่นี่
อืม
เจ้าบ้านนี่ครับนี่แมงแคงนี่
สิบบาท
สิบบาทเนาะเจียวแมงแคงเอาครับเอาถุงหนึงครับเอาเลยครับถุงหนึงเฮ้
นี่นี่นี่มีหม้อนี่ เอาเอาเป็นหม้อแล้วเป็นหยัง
หม้อจะบ้านครับขายเป็นหม้อนี่
เออ
กะบ่ถูก
จ้าบ่ถือเนาะ
กะบ่ถือเอาเป็นถุงอะไรซะ
พี่น้องเอ้ย ย่างมาฮอดร้านขายเจียวแมงแคงนี่กลิ่นหอมหอม
เออ
กี่ถุงคะ
ครับพี่น้อง
เออ
ถุงเดียว
เอาสองถุงก็ได้ครับ
โอ้ ครบเลยเด้อครับโซนนี้จะเป็นโซนอาหารสำเร็จรูปครับพี่น้องพูดง่ายๆว่ามาปุ๊บซื้อปั๊บเมื่อเลยกินเลยนะครับ
อันนี้ต้มไก่บ้านด้วยจ้ะ
วันนี้บ่าวภูมิมันมาจ่ายตลาดครับพี่น้องครับนี่ เป็นแม่บ้านนะครับวันนี้เป็นเป็นเป็นแม่บ้านได้วันนี้ได้
เป็นแม่บ้านพ่อบ้าน ซื้อปลาไหลไปก้อยซื้อเบาเตอกิน
อ่าสิก้อยแบบก้อยดิบๆเหรอวะเนาะ
สู้กันเนาะ
งัวนี่
ว่าเป็นไร
ว่าคือก้อยงัวนี่จ้ะเนาะ
เอาไปต้มเป็ด
โอ
เออ้เมื่อกี้ไอ้ก้อยเบารถเบาหยอกซื้อเออ
อ่า คือว่าให้มันได้อรรถรสครับพี่น้องแต่ว่าเฮาเอาไปเฮาสิเฮ็ดแซ่บๆให้กิน
เออแม่น